สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะคะไม่ได้พบไม่ได้เจอกันนานมากเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ยวันนี้นะคะเจอกันทั้งทีแม่หมอก็มีหัวข้อนะคะสนุกสนุกมาเล่นกับทุกคนอีกเช่นเดิมนะคะในหัวข้อเกี่ยวกับความรักนะคะที่ว่าเขาคนนั้นนะคะมองเราเป็นตัวจริงหรือว่าแค่มองเราเป็นตัวเลือกกันแน่ มาดูกันเลย ให้คุณนะคะนึกถึงคนที่คุณอยากถามถึงเลยนะ ดูซินะคะว่าในความคิดของเขาเนอะเขามองเราเป็นตัวจริงหรือว่าเป็นแค่ตัวเลือกกันแน่ คนคนนี้นะคะเขามองเราเป็นตัวจริงหรือมองเราเป็นแค่ตัวเลือกนะคะ ในความคิดของเขานะ ใบแรกนะคะอะไรเอ่ย6ดาบ โอเค คือจะต้องบอกว่าคนคนนี้เนี่ยนะคะเขาผ่านความสัมพันธ์เนอะมาหลายครั้งหลายรูปแบบแต่ว่า ก็ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาเจ้าชู้นะแม่หมอมีความรู้สึกว่าไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาเจ้าชู้และตัวเขาเองนะค่อนข้างที่จะแอนตี้ในเรื่องของรักตัวเลือกนะคะในเรื่องของ รักที่แบบว่าไม่ซื่อสัตย์อะความรักที่หักหลังหรือรักตัวเลือกอะไรเงี้ยคนคนนี้จะมีความแอนตี้มากๆเลยเพราะฉะนั้นเขาไม่มีทางที่จะมองใครคบกับใครคุยกับใครแล้วมองว่าคนนั้นเป็นแค่ตัวเลือก ทุกครั้งที่เขามีความสัมพันธ์ทุกครั้งที่เขาสานสัมพันธ์กับใครคุยกับใครอะไรเงี้ยเขาอาจจะคุยกับคนนั้นแค่คนเดียวแต่แบบอาจจะแบบผ่านมาเยอะอะเนาะอย่างที่บอกแต่มันไม่ใช่เพราะว่าเขาเจ้าชู้ถ้าเขารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าไม่อะไรเงี้ยคือหลายครั้งอะในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของเขาอะมันล้มเหลวแล้วก็ไม่เป็นอย่างเขาคิดเขาหวังทุกครั้งเลยอะไรเงี้ยใครที่ไม่รู้อะที่รู้จักเขาอย่างเงี้ยแล้วเห็นเขาผ่านความสัมพันธ์มาหลายคนก็คงจะคิดว่าเขาเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะไม่ใช่อย่างนั้นเลยเขาค่อนข้างจริงจังเนาะแล้วก็แอนตี้อย่างที่บอกแอนตี้ในเรื่องของความรักตัวเลือกรักสามเศร้าอะไรแบบเนี้ยมากๆเลยอะทีเนี้ยมาดูการเขามองคุณเป็นตัวจริงหรือแค่ตัวเลือกนะคะคือ ในช่วงแรกๆเนาะที่เขาแบบคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แอบมีความกังวลแอบมีความกลัวแล้วก็ชั่งใจอันนี้ต้องบอกเลยว่าเขามีความชั่งใจว่าเฮ้ยคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีความชั่งใจอะไรเงี้ยแต่พอผ่านๆไปอะเขาก็เริ่มมองคุณไปถึงอนาคตอะไรเงี้ยเริ่มแน่ใจในความสัมพันธ์กับคุณมากขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยคนคนนี้อาจมีแนวโน้มที่จะกลัวในเรื่องของความรักอะไรแบบนี้ด้วยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะที่ผ่านมาเขาก็ผ่านมาทุกรูปแบบทั้งเศร้าเสียใจอกหักใดๆอะไรเงี้ยเขาก็ค่อนข้างกลัวแล้วก็อาจจะมีกำแพงกับคุณนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับแบบว่าค่อยๆดูคุณไปอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆยังไม่อยากที่จะให้ใจคุณหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าคุยหลายคนแบบว่าคุยกับคุณแล้วไปคุยกับคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่เขาก็คุยทีละคนคุยกับคุณก็คุยแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าเขาก็ไม่ได้มองคุณเป็นรักตัวเลือกอะไรแบบนี้หรอกเขาก็แบบว่าแค่อยากศึกษาเนาะดูใจคุณไปนานๆเรื่อยๆเพราะคนเนี้ยอาจเคยมีบาดแผลในด้านของความรักมาก่อนนั่นเองค่ะนะอ่ะและนี่นะคะก็คือคำตอบของคุณนะคะชาว Random นี้นะ โอเคเป็นอย่างไรกันบ้างคะคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักมาได้นะคะตาม ID LINE ที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะในคลิปนะก็มาพูดมาคุยใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมนะคะหรืออยากดูเรื่องอื่นๆดูอะไรนะคะก็ทักเข้ามาชมคลิปแล้วเฮ้ยพลังงานตรงจังแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปอะไรเงี้ยอยากรู้ก็ add ไลน์นะคะทักมาได้ค่ะถ้าพลังงานไม่ตรงอยากจะเช็คให้มั่นใจว่าเรื่องจริงของเราเป็นยังไงนะคะก็ทักมาได้นะคะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ